สวัสดีค่ะ ตั๊กนะคะ วันนี้ตั๊กจะพาทุกคนมาหมักไก่นุ่มค่ะ หมักไก่นุ่มสูตรง่ายๆทำได้ไม่ยากนะคะ วันนี้ตั๊กก็เตรียมเป็นสันในไก่ไว้ค่ะ ครึ่งกิโล เอ่อ ไก่ที่เราจะนำมาหมักนะคะ สามารถนำมาใช้ได้ประยุกต์ได้ทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่ น่องไก่ หรือว่าสะโพกนะคะ สามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเนาะเขาก็รักสุขภาพกันมากขึ้น ก็จะกินเป็นอกอกไก่ใช่ไหมคะ ในส่วนของอกไก่เนี่ยมันมีความกระด้างค่ะทุกคน ถ้าเราไม่หมักมันก็จะกินไม่อร่อยเนาะ แต่ว่าถ้าเราหมักแล้วก็นำไปผัดหรือนำไปปรุงอาหารก็จะมีความนุ่มแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ตั๊กก็เลยจะพาทุกคนมาหมักไก่ค่ะ หมักไก่นุ่มสูตรของเรานะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเราก็นำไก่ไปล้างนะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นตามที่ต้องการ อันนี้ตั๊กก็จะทำเป็นผัดกะเพรานะคะ ทำไว้หั่นเป็นผัดกะเพราก็จะหั่นชิ้นพอดีคำค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอามาคนนะคะ ให้มันแบบ ไม่แห้ง ยังไม่ต้องขยำเนาะ เราก็คนไปก่อน จากนั้นก็จะใส่เป็นซอสปรุงรสนะคะ ใส่สัก สองช้อนโต๊ะ ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยเนี่ยก็จะใส่เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย กะเอานะคะ นิดหน่อยแล้วแต่ความชอบค่ะ ตั๊กจะใส่เป็นผงกระเทียมนะคะ เอ๊ะ ไม่ออก ใส่นิดหน่อย ถ้าทุกคนไม่มีผงกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เป็นผงปรุงรสก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ ตั๊กชอบกินผงกระเทียม ที่มันมีกลิ่นเยอะๆ โอเค จากนั้นเราก็ ขยำนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เขาเรียกอะไร หมักขยำกันนะคะ อ่ะ โอเค ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ขยำเลยค่ะทุกคน อันนี้เราล้างมือสะอาดแล้วเนาะ ขยำให้มันเข้าเนื้อกันนะคะ อย่างแรกก็จะมีผงปรุง เอ้ย ไม่ใช่ ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทย แล้วก็ ผงปรุงกระเทียมนะคะ ผงรสกระเทียม เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ ผงรสกระเทียม ทุกคนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ต้องใส่ในส่วนของซอสปรุงรสแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็นวดค่ะ นวดให้เข้าเครื่องกันนะคะ ให้มันไม่มีแบบ เออ น้ำหลงเหลืออยู่ในถ้วยนวดของเราเนาะ นวดไปเลยค่ะ นี่นะคะ มีความหอมมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค ก็จะได้ไก่นะคะ ไก่หมัก ที่เรานวดกับซอสปรุงรสนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันค่ะทุกคน น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ สักประมาณนี้ ตักใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ ทุกคนมีน้ำมันแบบไหนก็ใส่ได้เลย เราจะใส่น้ำมันเนี่ยเพื่อให้มันมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่กระด้าง ใส่น้ำค่ะ เล็กน้อย อืม พอให้มันฉ่ำนะคะ น้ำกับน้ำมันเนี่ยจะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็นวดต่อเลยค่ะ นี่นะคะ นวดให้น้ำไม่หลงเหลือในถ้วยเลย ให้มันเข้าไปในเนื้อไก่ อืมรู้สึกว่าใส่น้ำน้อยไปนิด เดี๋ยวลงอีกน้อยหนึ่งนะคะ ตังไม่ได้ตวงนะคะทุกคน คือแบบกะเอาเลยอะค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม มันมีน้ำอย่างนี้เราก็นวดเลยนะคะ อันนี้สามารถเก็บไว้ในช่อง เอ่อ เราจะใส่กล่องและเก็บไว้ในช่องธรรมดานะคะ ช่อง ช่องตู้เย็นธรรมดาเนี่ย ได้ประมาณ เก็บไว้ได้ประมาณห้าวันนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวได้ อร่อยมากๆ นี่นะคะทุกคน นวดไปนิดนึงมันก็ไม่มีน้ำลงเหลืออยู่แล้วเนาะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่เป็นผงแป้ง แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย กะเอา ตั๊กค่อนข้างจะใส่เยอะนิดนึง เพราะตั๊กชอบแบบไก่นุ่มๆนะคะ อ่า แล้วก็นวดต่อเลยค่ะ ถ้าใครจะทำเป็นแบบเออเอาไก่หรือว่าเอาหมูเนี่ย ไว้ทำ ราดหน้าซุกี้หมูกระทะเนี่ยก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ สักฟองหนึ่ง ก็จะทำให้แบบ เวลาทำกับข้าวก็จะมีไข่เป็นส่วนในส่วนของไข่อะค่ะ เพิ่มความหอมความนุ่มลงไปอีกเนาะ ถ้าหมักอกไก่เนี่ยจะได้ผลมากเลย เพราะว่าตั๊กหมักอกไก่ตลอด แต่วันนี้ตั๊กหมักเป็นลองเป็นสันในไก่นะคะ โอเค โอ้โห ใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณ ถ้าอยากให้เข้าเครื่องจริงๆก็สิบนาทีนะคะ หรือว่า สักเจ็ดนาทีก็ได้ โอเค คลิปเราเจ็ดนาทีพอดี นี่ค่ะทุกคน โอเค นี่คือไก่หมักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกล่องเนาะ หมักเรียบร้อย นุ่มเฟอร์ นี่นะคะ อืม นัวสุดหอมมากเลยค่ะ หอมตั้งแต่ยังไม่ได้เอามาทำกับข้าวอ่ะ นี่นะคะ สามารถนำเอาไปเป็น เตรียมไว้ผัดกะเพราหรือว่าเอาไว้ ทำ เมนูอย่างอื่นก็ได้นะคะ ได้ทุกเมนูเลย หอมมากๆ แล้วก็แช่ไว้ถ้าใครอย่างไม่มี เอ่อ อย่างไม่มีเวลาคือจะรีบทำกับข้าวแล้วก็สัก หนึ่งชั่วโมงถึงสามชั่วโมงอย่างต่ำนะคะ จะทำให้เนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นไม่กระด้างเลยค่ะ ส่วนตั๊กเนี่ยจะหมักไว้ข้ามคืนนะคะ ตั๊กก็จะไป ลุกทำกับข้าวตอนเช้าเนาะ นี่นะคะ ได้ไก่หมักครึ่งกิโลค่ะ สันในไก่หมักครึ่งกิโลสูตรง่ายๆนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส พริกไทยนะคะ ซอสผงกระเทียม แล้วก็ น้ำมันพืช น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็แป้งมันค่ะ ใครไม่มีแป้งมันก็ใช้แป้งข้าวโพดได้นะคะ รับรองอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนำไปผัดนะคะ ตั๊กก็จะทำเป็นเมนูผัดกะเพราพรุ่งนี้เช้าห่อไปทำงานนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ในส่วนนี้ก็ปิดฝากล่องแล้วก็เก็บเข้าในตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องช่องฟรีซก็ได้ค่ะ เก็บเป็นช่องธรรมดาได้ หรือถ้าใครจะเก็บไว้นานหน่อยเออ ได้แบบทำกับข้าวไปแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งก็จะเก็บเป็นฟรีซก็ได้ เพราะว่าเราเปิดแล้วสุญญากาศอากาศมันเข้าไปในเนื้อไก่เนาะ สามารถเก็บได้ประมาณห้าวันค่ะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตั๊กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจมาตลอดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ